ไม่รู้หมอจะบอกให้ต่อไปนี้ฟังให้ดีนะพ่อนาคเอ้ย
ขอบใจมาก
โอ้โห เป็นสีภรรยาที่ดีอย่างมากอ่ะเอาใจน่าดูเลย น้ำเปล่าไม่ใช่โค้ก
ขอบใจมากจ้ะแม่จ๋า
นี่ขยันเล่นนะฝนตกขยันจัง
เออ ก่อนนั้นแม่เจ้าเรียน กระถอนกระถอน
ขนาดแต่งหน้ายังรักมาไอ้ส่ง
ใจมากจ้ะ
ให้ไอ้โถ
เรียนอยู่นั้นแม่ของเจ้าก็
คำเดียวนี่คือหยิบพืชหยิบพืช รักเลยปะเนี่ยรักเลยเนี่ย รักห่วงไหม
หลวงมาก
ห่วงมาก
เอ้ยแม่เจ้า ก็หนีลง แม่เจ้านี้
สวยน่าดูเลยรักสวยรักงาม
น้ำอะไร ขอบใจมาก ไอ้เหี้ย
หมอใจเย็น
อะไรเนี่ย น้ำลายกูสิ ใช้แล้วไม่ใช้อีก พอแล้วไม่ต้องสวยแล้ว แค่นี้ก็สวยพอแล้ว
จริงเปล่า
ลองแอบเบลสิ ไหนลองแอบเบลสิ ลองพองลมสิ
ไม่อ่ะ
อะไร ก็ไม่ได้ว่าอะไร
อ๋อ
เหมือนที่ตัวที่อยู่ข้างห้องน้ำ
ตัวอะไรหมอ
ควาย
ไม่ใช่คนเหรอ
ไม่ใช่อยู่ข้างน้ำข้างหลังนี้
อ๋อควายเหรอ
เอ้ยแม่เจ้าโดเรียนไปหาพ่อเจ้าที่ลางของพ่อเจ้าพ่อของเจ้ารู้ไหมพ่อของเจ้านั้นทำอะไรพ่อนางเอ้ยพ่อของเจ้ามีกิจการเป็นร้าน
ร้านอะไร
ร้านตัดเสื้อ
จะเบลทำไม
โอ้โหพี่ เหงื่อออกเยอะเลย เดี๋ยวหนูซักให้นะ
โอ้โห
มีร้านตัดเสื้อ
เหงื่อออกยังล้างเหงื่อให้เลย
จะทำใจ ขอบใจมากจ้ะแม่จ๋า
ล้างเลยล้างเลย
ดียิ่งกว่าผ้าเย็นอีกกูบอกให้พอแล้วจ้าพอแล้วจ้าพอแล้วจ้าพอแล้วนั่งเสือเดี๋ยวจะไม่สวยเลยจ้าแม่จ๋า เดี๋ยวจัดไปกลับบ้านเลยพี่จัดเลยพี่จัดให้เลย
จัดอะไรหมอ
จัดอะไรพี่จัดที่หลับที่นอนปูให้อย่างดี
อ๋อ
ขอบใจมากจ้าแม่จ๋าโอ้โหหน้านี่เปียกหมดแล้วเนี่ย ไหนวะ อ้าว มันมีปีกด้วยแหละ
โอ๊ยพี่เราจะบอกให้นะกระดาษทิชชู่ยี่ห้อนี้นะดีที่สุดเลย
ดียังไง
มียี่ห้อนะพี่
ยี่ห้อ
ชอบมีเบรกชับนี่ บินได้ด้วย
อ๋อเหรอ
ไม่แปลกใจเลยที่ขอบตาหมอดำ
พี่เขาว่าพี่อะ
มึงว่าเมียกูเหรอ มึงว่าเมียกู
อ๋อเปล่าครับผม
จะอุ่นไหม
อาจจะตุ่น
โอ้เดี๋ยวมึงเจอของดีเดี๋ยวก่อน มึงจะว่าเมียกูไม่เคยทำตัวเหลวไหลบัดถีบัดเถลิง
หมอ
ฮะ
เกเข้าบินแล้ว
อ้าวมาใส่
อ๋อ
พี่จ๋า
ฮะ
อย่าลืมค่าตัวหนูนะ
เออ กูจะเกลียดมึงตรงนี้แหละเดี๋ยวก่อน
ค่าตัวอะไรจังทวงจังเลย
ก็มันแค่กับข้าวไง อ้าวคือไป
ตลกนะ
เอ้ยแม่ของเจ้าไปถึงร้านตัดเสื้อของพ่อเจ้า มองตาก็รู้ใจ แย่ง แกงพาแม่เจ้าขึ้นห้อง ขึ้นห้องแล้วจัดแจง เย็บแม่เจ้า
เย็บอะไรอะหมอ
เย็บแม่เจ้า ก็จับเสื้อให้
อ๋อแล้วไปเย็บอะไรบนห้องข้างล่างมีจักรเย็บจักร
ตอนนั้นไฟดับ
อ๋อไปดับเย็บมือเลย
มี